สวัสดีทุกคนนะคะ หลายๆคนดีติดตามเจนนี่ก็น่าจะเคยรู้ว่าแม่เกดแม่ของเจนนี่นะคะ เป็นแม่ค้าขายขนมจีนมาก่อนค่ะพรุ่งนี้นางจะไปทำคีโมอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้นางก็เลยทำของโปรดให้ลูกสาวกินก็คือ แกงกะทิค่ะขนมจีนแกงกะทิคือร่อยมากรสชาติเผ็ดคนใต้ต้องกินเผ็ดเผ็ดทุกคน ดีใจมากค่ะ มีไก่ทอดร้อนๆด้วย อืม
เจนนี่ทำเล่น
อืม
ขอกินกันดิ
น่า โอ้ทุเรียนเรามาแล้วอ่ะไม่ไหวตักไหมอ่ะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย อืม
อืมมีคนหน่อยแดงอ่ะ น่ากินแล้ว
อืม อืมอร่อยดีนะ
อืม